คุณผู้ชมครับตามนิยายกระเช้าสีดาของกฤษณาอโศกสินคุณลือกับน้ำพิงมีลูกสาวด้วยกัน1คนชื่อว่าน้ำพราวอายุ6ขวบนะครับแต่ว่าพอมาเป็นเวอร์ชันละครโทรทัศน์ที่ออกอากาศทางช่องวัน31แล้วเหลือ3ตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยมีการตัดส่วนนี้ออกไปนะครับแต่ว่าก็มีการนำเสนอและเล่าได้สนุกเข้มข้นคนละแบบกับในนิยายเลยฉะนั้นวันนี้ดินชวนมาติดตามความแตกต่างสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับของคุณลือน้ำพิงรำนำและรำนำกับท่านจรินซึ่งถือว่าอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายตามละครโทรทัศน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครไทยกับดินที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ดูทีละคนเลยนะครับ เริ่มจากคุณลือก่อน คุณลือในนิยายไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวเหมือนในละครโทรทัศน์นะครับ เพราะว่าตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปยังไม่มี YouTube เลยครับคุณผู้ชม คุณลือเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้อย่างชัดเจนนะครับ มีข่าวกับผู้หญิงก็หลายคนเรื่อยๆมานะครับ แม้ว่าจะมีน้ำพิงและลูกสาวแล้วหนึ่งคนก็ตาม แต่ว่าตามที่นิยายกล่าวถึงเนี่ยก็จะพูดถึงศศีครับ คุณลือเขาบอกเลยว่าเขาชอบศศีแต่เหตุผลที่เขาให้กับน้ำพิงเขาบอกว่าผู้หญิงคนอื่นเนี่ย เป็นของเล่น คนต้องมีของเล่นครับ นี่เขาบอกชัดเจนมากเลยนะ แล้วก็เปิดเผยเลย ในขณะที่น้ำพิงเป็นผู้หญิงที่อดทน ใจเย็นเก็บความรู้สึกเก่งมาก แม้ว่าเขาจะเป็นทุกข์กับสิ่งที่คุณลือทำนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดเขาก็ยอมรับก้มหน้ายอมรับในของเล่นของคุณลือครับคุณผู้ชม ตอนที่มีข่าวของศศีเนี่ยน้ำพิง เริ่มพีคเริ่มเก็บความรู้สึกไม่อยู่นิดนึงครับ ก็ถามจากลำนำนู่นนี่นั่นลำนำก็ทำเหมือนจะไม่อยากบอก แต่ก็บอกครับ เนี่ยคือน้ำพิงแล้วก็น้ำพิงเป็นเพื่อนสนิทกับรตีเหมือนที่เราเห็นในละครโทรทัศน์เลยนะครับ แล้วก็ทั้งสองเนี่ย หุ้นกันในการที่จะเปิดร้านขายสินค้าเบตเตอร์เลตที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ แต่ว่าน้ำพิงในเวอร์ชันละครของช่องวัน31เนี่ยนะครับก็จะเป็น เจ้าของโชว์รูมรถครับคุณผู้ชมไปที่รำนำบ้างสาวแสบตัวแสบบ้างคือดินอ่านนิยายนะดินเห็นภาพเหมือนกับในละครโทรทัศน์เลยดินเห็นภาพรำนำช่องวัน31เห็นภาพน้องกรีนอัษฎาพรยังไงอย่างนั้นเลยคือมีจุดต่างกันนิดเดียวมาดูกันครับรำนำในนิยายเนี่ยก็เป็นคนที่อวดเก่งอวดดีอวดฉลาดปากร้ายปากจัด ชอบปั่นครับแล้วก็ไม่พอใจกับผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาใกล้ชิดคุณลือแหละโดยเฉพาะศศีครับคุณผู้ชม อาจจะปากจัดกว่ารำนำในเวอร์ชันละครโทรทัศน์เวอร์ชันนี้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าจุดที่ต่างกันอย่างชัดเจนก็คือรำนำเขาช่วยแม่ทำงานบ้านครับตื่นก่อนนอนทีหลังเป็นแบบนั้นเลยคือช่วยทำจริงๆแล้วก็อยากให้แม่สบายมีความฝันว่าอยากจะทำงานแล้วก็ใช้เงินตัวเองในการไปซื้อนั่นซื้อนี่นะครับที่สำคัญเขาใฝ่รู้ใฝ่เรียนอยากจะเรียนภาษาเพิ่มเติมภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสนี่คือรำนำนะครับ3ตัวละครแล้วคราวนี้ไปดูช่วงโค้งสุดท้ายแล้วตัดไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะตรงกับช่องวัน31พอดีเลยนะครับ3ตอนสุดท้ายคือตอนนี้ในละครเนี่ยท่านจรินคุณผู้ชมคิดว่าเขารู้ไหมในสิ่งที่รำนำเขาปกปิด ดินว่ารู้แต่ว่าเขาไม่พูดซึ่งถ้าตามนิยายเนี่ยนะครับมันเป็นปมเดียวกันเลยปมที่ว่าก็คือรำนำปกปิดความสัมพันธ์ที่เขาเคยมีกับคุณลือครับแต่ว่าถ้าเป็นในเวอร์ชันละครโทรทัศน์มันจะดูเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูล้ำลึกกว่า ตรงที่รำนำเขาก็จะพยายามไปอุดรอยรั่วต่างๆนะครับ ไปให้คุณลือสาบาน แต่ว่าถ้าเป็นในนิยายเนี่ยมันจะอีกแบบหนึ่งเลยครับคุณผู้ชม ซึ่งเนี่ยจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆกับสิ่งที่เขาพยายามปกปิด แต่สิ่งหนึ่งที่มันต่างกันนะครับ คือ ท่านจรินในนิยาย รักรำนำครับ รักจริงๆ เพราะว่าเป็นเด็กสาวที่เข้ามาในชีวิตทำให้ชีวิตเขาดูมีชีวิตชีวาเขาชอบจริงๆนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์กัน ในขณะที่ในละครโทรทัศน์เนี่ยนะครับ ท่านจรินดูไม่ได้รักรำนำ มองแค่เรื่องผลประโยชน์เท่านั้นเองครับคุณผู้ชม นี่คือความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะครับ เล็กๆน้อยๆอย่างที่ดินบอกเท่านั้นในนิยายกับในเวอร์ชันละครโทรทัศน์เวอร์ชันล่าสุด ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็แนะนำให้ลองไปซื้อหนังสือมาอ่านนะครับ ซึ่งหนังสือก็จะหน้าตาแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่ สวยงาม 350 บาทครับ ลองไปดูที่ดินพูดเนี่ยก็พูดได้เท่านี้จริงๆ เป็นคร่าวๆ แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยลองไปอ่าน ซึ่งนิยายเรื่องนี้เนี่ยถูกนำมาทำเป็นละคร ถ้าดินเขาจะไม่ผิดก็คือ 2 ครั้งนั่นแหละ ครั้งแรกเมื่อปี 2537 เวอร์ชันละครช่อง 3 นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็จะมีน้ำพราวด้วยนะ เป็นลูกของคุณลือกับน้ำพิงครับ ส่วนเวอร์ชันปี 64 ช่องวัน 31 เนี่ยก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าก็เล่าได้อย่างที่บอกครับ สนุกเข้มข้นล่าสุดเรตติ้งตอนล่าสุดเนี่ยไป 5 กว่าแล้วอะ สูงมากครับคุณผู้ชม และในนิยายเล่มนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้อ่านเนี่ยอาจจะไม่รู้จะรู้สึกเหมือนนี้หรือเปล่า หรือว่าใครอ่านแล้วลองมาแชร์หน่อยนะ รู้สึกว่าเหมือนอยู่คนละยุคกันเลยนะครับคุณผู้ชม คือโอเคแหละมันมีโครงที่ใกล้เคียงกันแบบสุดๆไปเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีความแตกต่าง ซึ่งความแตกต่างที่ดินบอกเนี่ยขอเรียกว่าตามยุคตามความเปลี่ยนแปลงของยุคที่มันเกิดขึ้น ถ้าซื้อมาอ่านนะครับ ก็ยังไม่สายนินว่าถ้าเกิดใครชอบนะ 350 บาท ลองติดตามและชวนติดตามดูไปด้วยกันนะครับ กับโค้งสุดท้ายของละครกระเช้าสีดาเวอร์ชันล่าสุดจากนิยายนี่กระเช้าสีดาเนี่ยนะครับ ที่มาทำเป็นละครโทรทัศน์อีกครั้งหนึ่งช่องวัน 31 เก็บรายละเอียดและนำเสนอออกมาได้สนุกแตกต่างจริงๆครับคุณผู้ชม คืนวันพุธพฤหัสบดีหน้าก็จะเป็นตอนจบแล้วนะครับ เวลา 20:00 นและคุณผู้ชมสามารถดูทุกตอนย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของช่องวัน 31 นะครับ ซึ่งก็จะเชื่อมไปที่ iQIYI หรือว่า Change 2561 ก็ดูได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยใน YouTube ก็จะเป็นฉากไฮไลท์สำคัญนะครับ แต่ว่าถ้าอยากดูเต็มๆต้องไปที่เว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันหรือว่า iQIYI นั่นแหละครับคุณผู้ชม วันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับ เราพบกันในช่วง 2 สัปดาห์นี้เกือบทุกวันเวลาประมาณ 1 ทุ่มตรงนะครับ ไม่เกิน 2 ทุ่มช่วงค่ำๆนี่แหละมาเจอกันกับช่วงละครไทย วันนี้ดินไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ